สวัสดีค่ะ ช่วงถามและตอบนะคะ ช่วงเวลานี้เราจะตอบคำถามของคุณยุวดีจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คุณยุวดีมีคำถามว่า
ชีวิตคริสเตียนกับพระคัมภีร์นำมาใช้ด้วยกันอย่างไร
ขอบคุณมากค่ะคุณยุวดีเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะเพราะว่าหลายคนก็อาจจะมีคำถามเช่นเดียวกันนะคะว่า ชีวิตของคริสเตียนกับพระคัมภีร์มันจะนำมาใช้สอดคล้องกันได้ยังไงนะคะประเด็นแรกก็คือนะคะ พระคัมภีร์เนี่ยเป็นเหมือนจดหมายที่พระเจ้าเขียนถึงลูกๆของพระองค์ทุกคนนะคะเป็นแนวทางใหม่สำหรับการดำเนินชีวิตนะคะพระคัมภีร์อาจารย์เปาโลได้บอกว่า เราทั้งหลาย ได้ละต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่นะคะแล้วอุปนิสัยของเราจึงจะเปลี่ยนใหม่เพราะฉะนั้นหลายครั้งคนบอกว่าเมื่อเรามาเป็นคริสเตียนเนี่ยเราเหมือนเป็นคนที่ถูกล้างสมองนะคะเป็นความจริงค่ะเราจะต้องถูกล้างสมองจากขยะออกให้หมดนะคะแล้วก็ใส่สิ่งใหม่เข้าไปนั่นคือพระวจนะของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าเป็นแนวทางที่สอนเราให้เราดำเนินชีวิตแบบไหนที่เราจะมีความสุขที่เราจะเกิดผลในโลกนี้นะคะ เมื่อก่อนก่อนที่เราจะรู้จักพระเจ้าเมื่อเรามีปัญหาอะไรในชีวิตนะคะเราอกหักเราก็จะไปหาหนังสืออ่านนะคะหรือเวลาที่เรามีชีวิตคู่ที่ล้มเหลวเรามักจะไปหาหนังสืออ่านเคล็ดลับของการประสบความสำเร็จในธุรกิจเคล็ดลับในการครองคู่ชีวิตให้ยืนยาวเคล็ดลับในการที่เราจะมีสุขภาพดีเคล็ดลับในการที่เราจะเป็นที่รักของคนอื่นนะคะหนังสือในท้องตลาดเป็นเคล็ดลับมากมายนะที่เราจะต้องอ่านแต่ เมื่อเรามาเป็นลูกของพระเจ้า พระคัมภีร์เล่มเดียวสอนเราทุกๆสิ่งนะเราไม่จำเป็นต้องไปอ่านหนังสือพวกนั้นอีกแล้วเพราะว่าบางครั้งถ้อยคำในหนังสือเหล่านั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นความจริงหรือไม่ได้เหมาะกับเรานะมันเป็นสิ่งที่ยากที่จะทำตามนะคะแต่พระคัมภีร์นั้น เป็นคู่มือสำหรับการใช้ชีวิตในทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่ไม่ว่าจะเป็นความรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานนะคะมีคำตอบสำหรับทุกสิ่งนะคะเพราะฉะนั้นคริสเตียนกับพระวจนะในพระคัมภีร์นั้นแยกจากกันไม่ได้เลยนะคะถ้าเป็นคริสเตียนแล้วไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่ใคร่ครวญนะคะคุณก็จะเป็นคริสเตียนที่แคระแกนนะคะไม่เกิดผลไม่เติบโตเพราะคุณไม่ได้รับอาหารฝ่ายวิญญาณนะคะเพราะฉะนั้น พระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์เป็นเหมือนอาหารฝ่ายวิญญาณที่เราต้องกินทุกๆวันเพื่อให้จิตวิญญาณของเรานั้นแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วเราต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะนิสัยเก่าๆของเราเราอาจจะเป็นคนที่ชอบขี้เมานะคะเป็นคนที่ไม่เคยให้อภัยคนอื่นเวลาที่ใครทำเราเราจะต้องแก้แค้นกลับนะคะหรือเป็นคนที่ไม่เคยรักผู้ใดเห็นแก่ตัวนะคะเป็นคนที่ไม่มีความอดทนเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ยังใช้การไม่ได้นะคะแต่ในพระคัมภีร์นี้สอนเรานะคะบอกว่าเราจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะคือเป็นคนที่มีความอดทนเป็นคนที่เต็มไปด้วยความรักนะหลายๆสิ่งหลายๆเคล็ดลับที่บอกเราในพระคัมภีร์เล่มนี้นะคะ พระคัมภีร์นั้นยังเป็นพระสัญญาของพระเจ้าสำหรับชีวิตของผู้เชื่อนะคะเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าได้บอกเราไว้ว่าพระเจ้าได้สัญญาอะไรให้กับเราบ้างแล้วพระสัญญาทั้งหมดมีอยู่ในพระคัมภีร์นะคะเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพินัยกรรมนะซึ่งเราจะต้องประกาศทุกๆวันนะเพื่อที่พระสัญญานั้นจะเป็นจริงในชีวิตของเรานะคะ เมื่อก่อนที่ข้าพเจ้าเป็นคริสเตียนใหม่ๆนะคะข้าพเจ้าก็ใช้เวลาในการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าและประกาศพระสัญญาของพระเจ้าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสุขภาพครอบครัวความมั่งคั่งทุกอย่างพี่น้องเป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะคะเมื่อเราอ้างพระสัญญาที่อยู่ในมรดกเล่มนี้นะคะเป็นดังมรดกของเรานะคะชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปตามนั้นจริงๆนะคะสิ่งที่เรากล่าวอ้างตามพระสัญญาของพระเจ้านะคะ พระคัมภีร์ก็ยังเป็นคำตอบสำหรับเราด้วยเวลาที่เรามีปัญหานะคะเราไม่รู้ว่าเราจะไปปรึกษาใครนะคะเราเปิดพระคัมภีร์อ่านพระเจ้าขอพระองค์ทรงนำลูกพระเจ้านำเราในพระวจนะของพระองค์นะคะแล้วสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือว่า พระคัมภีร์ข้อเดียวกันนะคะในสถานการณ์ที่แตกต่างมันก็จะเป็นคำตอบที่เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นสำหรับเรานะคะเพราะฉะนั้นในพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรานะคะเมื่อเราต้องการคำตอบที่มาจากพระองค์พระวจนะของพระเจ้าเป็นวิธีแรกที่พระองค์จะตรัสกับเราแล้วให้คำตอบกับเราในการดำเนินชีวิตนะคะแล้วก็พระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชที่จะช่วยให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะข้อความในพระคัมภีร์เนี่ยมันไม่ใช่ข้อความที่ธรรมดานะคะพระคัมภีร์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีชีวิตเป็นถ้อยคำที่มีชีวิตจริงๆนะเพราะว่า พระเจ้าทรงพูดกับเราผ่านพระวจนะของพระองค์นะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นคริสเตียนที่เกิดผลนะคะเราจะต้องมีชีวิตที่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าเป็นชีวิตใหม่นะคะเป็นชีวิตใหม่และเราประกาศพระสัญญาของพระเจ้าในพระคัมภีร์เพื่อชีวิตของเราจะรับมรดกและเกิดผลตามพระสัญญาของพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นคำพระคัมภีร์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะเพราะว่ามันเป็นคู่มือแห่งชีวิตมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราเป็นจดหมายที่พระเจ้าเขียนถึงเราเป็นพระสัญญาเป็นพินัยกรรมที่พระเจ้ามอบให้กับเรานะเพราะฉะนั้นคริสเตียนกับพระคัมภีร์แยกกันไม่ได้เลยนะคะเมื่อไหร่ที่แยกเราก็จะเป็นคริสเตียนที่แคะแก่นและไม่เกิดผลนะคะแต่ถ้าพี่น้องอยากเกิดผลนะคะยึดพระวจนะของพระเจ้าให้มั่นเป็นชีวิตของเราเป็นลมหายใจของเราทุกสิ่งที่เราทำต้องสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าทุกสิ่งที่เราเป็นเราจะเป็นตามพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามจากพี่น้องทางบ้านนะคะเป็นคำถามที่มีประโยชน์มากๆแล้วข้าพเจ้าเชื่อว่าคำตอบนั้น จะช่วยไขความเข้าใจให้กับพี่น้องได้มากขึ้นนะคะ แล้วถ้าพี่พี่น้องทางบ้านนะคะมีคำถามสามารถที่จะส่งคำถามมาได้ในช่องทางที่ขึ้นอยู่บนจอ นะคะ พี่น้องที่ชอบในโปรแกรมนี้นะคะพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆแล้วก็กด Subscribe นะคะเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆขึ้นนะคะ แล้วพี่น้องที่สนใจอยากจะย้อนกลับไปดูคำถามคำตอบอื่นๆที่เราได้ลงไปแล้วพี่น้องสามารถที่จะดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะที่จะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์มีชีวิตที่เกิดผลกับพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ